同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกัน เรียนวิชาสนทนา说话课วิชาสนทนานะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ今天我们来学第四课วันนี้เราเรียนวิชาบทสนทนาจีน ถึงบทที่ 4 แล้วนะคะ มีชื่อเรื่องว่า你我他เธอ ฉัน เขาผู้ชาย首先อันดับแรกค่ะ看图学词语ดูรูปภาพเรียนคำศัพท์四四สี่ ตัวเลขสี่你เธอ我ฉัน他เขาผู้ชาย เด็กๆ คะ เรามาเรียน词语คำศัพท์กันก่อนนะคะ四四สี่你เนออีนี่你เธอ คุณ我我อูโอ我我ฉัน他他เธออาทาทาเขาผู้ชายค่ะ跟老师读一遍อ่านกับคุณครูอีกรอบนะคะ四四สี่你你เธอ คุณ我我ฉัน他他เขาผู้ชาย笔顺ลำดับขีด四四สี่ เริ่มต้นด้วย竖横折撇竖弯横ทบทวนอีกรอบนะคะ竖横折撇竖弯横复习笔顺ทบทวนลำดับขีด你เริ่มต้นด้วย撇竖撇横钩竖钩撇点我撇横竖钩提斜钩撇点ดูในกรอบค่ะ 他撇竖横折钩竖竖弯钩课文บทเรียน你是男孩你 เธอ 是 เป็น 男孩 เด็กผู้ชาย读一遍อ่านอีกรอบค่ะ你是男孩你是男孩我是女孩我 ฉัน 是 เป็น 女孩 เด็กผู้หญิง我是女孩ฉันเป็นเด็กผู้หญิง读一遍อ่านอีกรอบนะคะ我是女孩他是男孩他เขา是เป็น男孩เด็กผู้ชาย他是男孩เขาเป็นเด็กผู้ชาย跟老师读一遍吧อ่านกับคุณครูอีกรอบค่ะ他是男孩เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ 主词ประสมคำศัพท์男ผู้ชาย男人คนผู้ชาย男孩เด็กผู้ชาย男男人ผู้ชาย男孩เด็กผู้ชายค่ะ女ผู้หญิง 女人ผู้หญิง 女孩เด็กผู้หญิง读一遍吧อ่านอีกรอบนะคะ男男人男孩女女人女孩作业22次การบ้านครั้งที่ 22 นะคะ老师จะให้เด็กๆทำอะไร抄句子คัดประโยค你是男孩我是女孩 สองบรรทัดค่ะ และ主词男男人男孩 สองบรรทัด 女女人女孩 สองบรรทัด การบ้านแค่นี้เอง เด็กๆทำได้นะคะ สู้ๆค่ะ เด็กๆคะ今天我们的课结束了การเรียนของเราในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ同学们再见บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจคัดลายมือนะคะ ตั้งใจเขียนด้วยค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ